ปลาบ่กินเงียได้ตัวนี้ เออ บ่กินเงียจ้อย สู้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 ปลาตัวบักไงเลยได้ได้ได้
ผมชื่อน้อยครับ หรือสิเอิ้นน้อยนักล่าฆ่าบ่ตายก็ได้ และนี่ก็บักเต้ บักยูโร บักอ๋อม หมู่ผมครับ
สู้สู้สู้บักเข้ม บักเข้มบักเข้มมันกลับมาจากกรุงเทพแล้ว
บักแคมมันเป็นหมู่ผมนี่ล่ะครับ สองปีที่แล้ว ตอนผมอยู่ ป. สี่ มันย้ายไปอยู่กรุงเทพกับพ่อมัน และนี่ก็คือสาเหตุ
สถานการณ์เศรษฐกิจไทยหลังโควิดถือว่ายังเป็นเรื่องที่น่ากังวลนะครับการ
ที่เฮ็ดให้บักแคม กลับมาอยู่บ้าน
เลิกจ้างพนักงานนะครับ
กลับบ้านเฮาเนาะลูก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
อ่า สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเชิญนั่งได้ค่ะ เด็กๆคะวันนี้นะคะคุณครูมีข่าวดีจะมาบอก วันนี้พวกเราจะได้ต้อนรับเพื่อนใหม่อ่ะ ไม่ใช่สิเพื่อนที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับแคมป์ค่ะ ปรบมือค่ะ อ่าแคมป์ดีใจไหมลูกที่ได้กลับมาเรียนที่โรงเรียนเดิมของเรา แคมป์นะคะก็จะกลับมาเรียนกับพวกเราขอให้เด็กๆทุกคนต้อนรับแคมป์กลับมาสู่โรงเรียนเป็นอย่างดีแล้วก็ดูแลเพื่อนๆให้ดีนะคะ
แคมเอ้ยใช้ประหยัดประหยัดเด้อลูก พ่อบ่ได้เฮ็ดงานคือเก่าแล้ว
ครับพ่อ
ตั้งใจเรียนเด้อ
ผมบ่เคยเห็นบักแคม เป็นแบบนี้มาก่อนเลยครับ โควิดนอกจากมันจะทำลายปอด มันยังเฮ็ดให้ชีวิตของคนเปลี่ยนไปเบิดเลย หมู่ผมต้องเฮ็ดให้บักแคมกลับมาเป็นแคมคนเก่าให้ได้
เอาแคม ไปลูกมึงสิมานั่งเสาหยังอยู่นี่เพื่อน
บักโควิดมันก็ทำลายได้แต่ปอดเฮานั่นล่ะ มันทำลายหัวใจนักสู้เฮาบ่ได้ดอก ไปลูก
ปะปะปะ นี่ก็จะมีปลาอยู่ด้วย
นี่ล่ะครับชีวิตของพวกผม แก๊งนักล่าฆ่าบ่ตาย ว่าแต่ได้ยินเสียงเฮแม่นแล้วแลงโลด เหลือก็ได้ขายอีกต่างหาก เอาแคมนี่ส่วนของมึง
แต่เฮาทุกคนซอยกันหาเด้
บ่ได้ปัญหา
ครับผมไปโรงเรียนกันนะครับ สวัสดีครับ
อืมตั้งใจเรียนเด้อ
สี่ร้อย สี่ร้อย หกสิบ สี่ร้อยแปดสิบ ห้าร้อย ห้าร้อย เอ็ด ห้าร้อยสอง ห้าร้อยสาม ห้าร้อยสี่ พ่อครับ
แคมไปเอาเงินมาแต่ไสลูก
ผมบ่ได้ไปลักขโมยผู้ใดมาดอกครับพ่อ ผมไปหาใส่เบ็ดปลา เบ็ดกบ หาหนู อันใดพ่อสิได้เงิน ผมก็เอาไปขายกับหมู่ครับ พ่อเอาไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟเด้อ
แคม
เห็นบ่ล่ะครับ ต่อให้สถานการณ์โควิดมันเฮ็ดให้สังคมของเราเปลี่ยนไป แต่ถ้าหากจิตใจเราบ่อ่อนแอ มีวินัยในการใช้ชีวิตบนความพอเพียง บ่ไปคดโกงไผ หากินแบบสุจริต เราก็สิสามารถผ่านมันไปได้แน่นอนครับ